คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจะสัญญาหรือยัง
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องหมอลำมักจ่ม Official ครับพี่น้อง วันนี้เราก็จะเดินทางไปทำธุระนะครับ พี่น้องธุระสำคัญนะครับ ผมกับผู้บริหารนะครับผมเอ่อหรือว่าท่ายาทของคุณพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับ ผมแซกกี้วงศ์ศิลป์นะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
เออเขาสิพาเขาไปเฮ็ดธุระ
ผมนี่แหละครับคือ ที่จริงแล้วผมคือลูกคนหนึ่งนะครับ
ครับพี่น้อง เออเฉลยเพื่อนมาบอกเพื่อนเนี่ย
ลูกดี
ลูกนี้
แม่นครับ
โอ้ว่าแม่นลูกแท้ๆเอาว่าแม่นน้องน้องชายของอามาร์ควงศิลป์บ่
บ่แม่นลูกแท้ บ่ครับ
โอ้บ่ได้แท้เป็นลูกนี้
น้อยนางสิได้เป็นแต่น้องม่วนล่ะ
ที่
อืมน้องชายมาพงศิลป์บ่ได้เป็นหรอก
เมื่อคืนกูเห็นเฮงลงคลิปอยู่แซกกี้กับแอดดี้มาทำอะไรวงนี้คลิปตั้งแต่ไปน้ำดาวผู้ดินว่าก็ได้ลง
บ่
<laughs> เออ คนมาทลักกระตุ้นปันไหนเออเมื่อนี้ก็สิเป็นอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้อง
ต้องบ่ดังปานใดเนาะ
อืมเดี๋ยวก็เป็นกระแสเดี๋ยวกูปั่นคักๆแซกกี้อลังการโชว์กูว่า
ว้ายพ่อไปตัวทีมด้วยพัน
หรือว่าแซกกี้เสียงแก้วเหรอ
รอติดตามตอนต่อไปครับ
เออ หรือแซกกี้อันแซกกี้เกียงไก่อีสานศิลป์เหรอ
เฮ้ยเพิ่นเฮ็ดอิหยังนี่เพิ่นก็เอรถเพิ่นแห่บั้งไฟติ
เออ เออนี่แหละกูมาถือป้ายมืออื่นนี่
เอาเขาแห่มื้ออื่นติบุญบั้งไฟ
เออ อยู่สารสขันนี่บุญบังไฟ
เตี้ย
ปีแรกที่เฮ็ด
เตี้ย
โดยตรง
มีจูดบ่บัดนี้
โอ้มีฮอดเผา
เอาเอามึง
เผาบังไฟเผาบังไฟเหรียญก็ยังบังขอล้ำเลย
อืม
เอาครับพี่น้องแล้วสิไปรุ่นว่าสิไปไสนะครับเดี๋ยวจังพอกัน
เขาฮู้แล้วว่า
ครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้องเฮากลับมาถึงอาณาจักรของคุณพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์แล้วล่ะครับมื้อนี้ที่มาบ่มีหยังเด้พี่น้องพาลูกแซกมาเบิกเงินเออมันอยู่ไสเลยพาพี่น้องพาพาพี่น้องย่างชมอาณาจักรหมอลำศิลปินผู้ไทยครับว่าปีนี้เป็นจั่งใดอันเอ้ยครับ อันพ่อพี่เพิ่นอยู่ไสเนาะอยู่ที่พ่อเราอยู่เรือนหรืออยู่อั่นหม้องทางอั่นสำนักงานครับ
พี่เอกพ่ออยู่ไหน
เออโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
มีคนมาหา อยู่อยู่นู่นค่ะ
มาพี่น้องเราสิพาไปเยี่ยมชมอาณาจักรของพ่อห้วยห้วยห้วยเรียกคือยังไปควนแขกนี่นะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นอาณาจักรอาณาจักรของศิลปินผู้ไทยนะครับ อันนี้คือคุ้มเวทีคือ ช่วงนี้เป็นช่วง ช่วงนี้เป็นช่วงปิดวงนะครับอีกจักหน่อยก็สิมีการซ้อมกันหยังมื้อนี้เฮาก็มาเยี่ยมยามตามข่าวอีพ่อเฮาไปเป็นจั่งใดพอแล้วพี่น้องพ่อเจ้าของสำนักงานแล้วเมื่อกี้สิพาไป มาพี่มาพี่มามาเนี่ย <laughs> อ่าพี่น้องได้บ้านพี่น้องครับ ป้าสวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ไปห้องห้องหลังไปเข้าไปของคุณปะ
โอ้ยพ่อ
ห้องนี่เขาเจ้ากำลังเก็บของเมียนของอยู่ครับลูก แต่ว่ามันจะมาท่านเย็นมาได้เพราะเขาก็เปิดแอร์มันว่า
มาเดี๋ยวพี่น้องมาพ่อเจ้าของสำนักงานแล้ว
เออหกหกนี่ละ สำนักงานหก
โอเคนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง ครับ
ไปวิดีโอเนี่ยก็เธอเพื่อสีมาเพื่อสีได้มาอยู่น้ำอีพ่อพี่น้อง
ตัวแล้วตัวเล่า
<laughs>
จักตะได้ปี
เออ
ตัวว่าพ่อวีครับผมสิมาอยู่น้ำพอเด้ออันบ่แม่นตัวเว้า ครับลูกอย่าตัวพอเด้อล่ะเด้อมาอยู่น้ำพอเด้อว่าคำเด้อสิไปไสคนกาฬสินธุ์ลำกาฬสินธุ์กับมวนมวน ลำสารคามกับมวนลำตำน้องพ่อวีกับมวนลำ หยังกับมวนพ่อเลยว่ามาอยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของน่ะคนกาฬสินธุ์คือกัน เออหลานพ่อที่นี่ต่างหาก
ในที่สุดดวงก็ได้มาอยู่น้ำกันเนาะพ่อเนาะ
เออ จากเมื่อนำจะมาวันนี้รอบโอ้หลายปีเลย
หลายปีเลยพี่น้อง
สามบ่
สามพ่อ
สามปีครับจังมาเห็นมือนี้ครับการแสดงความยินดีกับพระเอกหน่อย นะครับของศิลปินผู้ไทยนะครับเพิ่นนี่มีแสง มีศิลป์มีทุกอย่างในตัว แต่เนื่องด้วยการเวลาที่เรียนรู้หาประสบการณ์ตามอารมณ์สังคมวัยรุ่น นะครับจนมาฮอดมื้อนี้ได้มายึดสังกัดกับศิลปินผู้ไทยการันตีว่าทุกๆคนทุกๆชีวิตพอวีบ่เคยถิ่มเคยปา นะครับให้โอกาสทุกๆคนที่ย่างเข้าเข้ามาอยู่นี่ พร้อมที่จะจับไมค์ก็ให้จับไมค์พร้อมที่จะมีแสงอย่างออกมาบ่เคยกัก บ่เคยเบรก อันนี้ก็เนาะทุกๆคนว่าเออ อ่าไปอยู่ศิลปินผู้ไทย อ่าบ่ได้เกิดบ่มีดอกได้เกิดเบิด อ่าร้องเพลงเป็นพอให้เดินก่อนนอกแต่สว่าขี้คร้าน อ่าให้แล้ว ก็บ่ขยันซึ่งการเป็นหมอลำเนี่ยเราได้รับมอบหมายเนี่ย สมมติว่าได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งเดินก่อนก่อนหนึ่งทำให้มันดีที่สุด ร้องให้มันดีที่สุดในวงนี่กูนี่แหละที่หนึ่งสมมติเนาะตั้งปณิธานไว้กูต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ทุกๆเพลงที่เขาร้องมาจนจบรายการเพลงนี้กูต้อง สร้าง ความสามารถ เฮ็ดให้มันดีให้มันเป็นที่หนึ่งในค่ำคืนนั้น
ครับ
แต่ละคนหล่อมาแผงว่าบัวสิเป็นผู้หญิงผู้ชายนั่นเป้าหมายสำคัญที่คุณจะไปถึงฝัน แล้วเดินกลอนทีเนี่ยโอ้พระเอกเพิ่นอ่านางเอกเพิ่นได้เท่าเขาได้ก่อนคอยก็ได้ก่อนเดียวเนาะ ทำให้มันดีที่สุด
แม่นครับผม
ให้มันคือแผ่นให้มันม่วนร้องออกไปให้คนฟังอิ่มเอิบเฮ็ดจั่งใดก็ยับยั้งบ่อยู่สุดไว้มัดแขนมัดขาไว้ก็บ่อยู่
แม่นครับ
เออ พ่อนี่เคยนอนแล้วนอนไปฟังไว้ผู้ใดร้องแบบเออเออมันมันสะดุดใจเนาะจังหมอทิมน้อยจังซี้น้อยๆอยู่เนี่ย
เออ
อันร้องมาได้พ่อก็ตึ๊บโอ้ยตาย จนต้องต้องต้องให้เขาเนี่ยมันยับเขาไม่ได้ ดึงเขาไม่ได้
เสียงดีว่า
เราเออแมนเขาก็ต้องปล่อยครับ อันนี้คือการที่มาอยู่ศิลปินไทย ดีไม่ดีพ่อให้โอกาสหมด
ครับ
ขอแต่ว่าคุณมีความสามารถ อืมก็ฝากพวกเราว่าพวกเรามีแสงพยายามสร้างตนสร้างตัวเจ้าของ การเป็นศิลปินหูจักเบิดแล้วหูแล้วบ่ได้บอกยากคนนี่ครับ เขาเก่งอยู่แล้วอ่ะพัฒนาตัวยังไง ก็โอเคหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าเวทียังไงเขาก็โอเคแล้ว ขอแต่ว่าพี่น้องต้องรอติดตามว่าบนเวทีศิลปินไทย เขาจะเป็นยังไงบ้าง ในฤดูกาลต่อไปนะครับ ฝาก
ฝากไว้นะเด้อครับพี่น้องครับ ปีนี้นะครับ ผมฟลุ๊คณัฐพลศิลปินผู้ไทยครับผม
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเจอกันแน่นอนว่า เขาจะรับบทอะไรเป็นยังไงในบนศิลปินผู้ไทย รอได้หุ่นได้เสียงได้ รอติดตามนะครับ
ขอบคุณครับครับพี่น้องมื้อนี้ก็คือว่ามาเฮ็ดเรื่องพาแซกี้มาเบิกเงินล่วงหน้าแปดเดือนครับพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับก่อนออกงาน
ได้บ่บุนี่
เออได้บ่บุเออ
แต่ว่าได้อัน
แล้วว่าได้ซอง
ได้ซองแล้ว
คืออีพ่อเพิ่นให้โฉนดที่ดิน
ได้เช็ค เช็คเช็ค
อืมเป็นเช็คเงินสด
เป็นเช็คไปเบิกเงิน
อืมนะครับจังไดพี่น้องก็ฝากพี่น้องติดตามตอนต่อไป
เบิกจักบาทก็
สิเป็นจังไดโอ้ยเป็นแสนหมดแล้วเนาะ
แสนแสนแสนแปดเลยเนาะ
แสนแปด
แต่อีพอทำท่าเว้าโทรศัพท์เด้อบ่ได้ยินหยังเลยเราบัดนี้
อืม เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับจะพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ